การที่เราจะเลือกซื้อบ้านสักหลัง ต้องดูหลายปัจจัย ทั้งเรื่องการเดินทาง แหล่งอำนวยความสะดวก ความปลอดภัย และสภาพแวดล้อมภายในโครงการ ที่สำคัญ บ้านที่เราเลือกจะต้องตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเราด้วย และวันนี้นะคะบิมอยู่กันที่โครงการ BRITANIA สายไหมคูคตสเตชันค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเดินทางมาง่ายมากๆเลย เพราะว่าตัวโครงการนะคะ อยู่ติดกับ BTS เลยค่ะ วันนี้บิมก็เลยตัดสินใจนั่ง Airport Link จากบ้านที่สุวรรณภูมินะคะ มาลงที่ BTS สถานีคูคตค่ะ และที่นี่นะคะเขายังมีบริการรถ shuttle van นะคะ ไปรับถึงสถานีมาส่งที่ตัวโครงการเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ โดยโครงการ BRITANIA สายไหมคูคตสเตชันเป็นโครงการที่มี type แบบบ้านตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตทุกรูปแบบ มาพร้อมกับการออกแบบสไตล์ English Modern Classic ที่จะขยายความสุขของทุกคนให้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และในส่วนแรกนะคะที่บีมอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสดูนั่นก็คือคลับเฮาส์สุดกว้างนั่นเองค่ะ ที่มีหลากหลายกิจกรรมให้ทุกคนได้เลือกเล่นกันเลยนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือสระน้ำระบบเกลือที่ตั้งอยู่หน้าโครงการ ทุกคนสามารถมา take view ได้แบบสวยๆเลยค่ะ และเดินเข้ามานะคะก็จะพบกับ Living Area โถงส่วนกลางขนาดกว้างที่มีเพดานสูงโปร่งโล่งสบายไม่แออัด ที่มาพร้อมกับที่นั่งที่สามารถนั่งพักผ่อนในวันที่สบายๆได้เลยค่ะ สำหรับสายรักสุขภาพต้องชอบแน่นอนนะคะ กับห้องฟิตเนสและห้องโยคะ ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันเลย ไม่ว่าจะเดินวิ่งหรือฟิตหุ่นก็สามารถทำได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังมาพร้อมกับกระจกรอบด้านนะคะ ใครที่มาออกกำลังกายก็สามารถมา take view ได้แบบเพลินๆเลยค่ะ และห้องนี้นะคะก็คือห้อง function room ค่ะ ที่เขาให้พื้นที่สำหรับ co-working space ไว้นั่งทำงานอ่านหนังสือหรือว่าประชุมงานก็ทำได้แบบไม่มีสะดุดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีโซน pantry นะคะ ไว้สำหรับเตรียมเครื่องดื่มแล้วก็อาหารได้อีกด้วยค่ะ และแบบบ้านข้างหลังบีมตอนนี้นะคะ ก็คือแบบบ้านเบอร์วิกนั่นเองค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 108 ตารางเมตร มีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ครัวไทย และ 2 ที่จอดรถค่ะ ฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามบีมเข้ามาเลยค่ะ และเดินเข้ามานะคะก็จะพบกับ Living Area ค่ะ เป็นพื้นที่พักผ่อนและทำกิจกรรมภายในครอบครัว ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ และห้องนี้นะคะบีมชอบมากๆค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะก็คือห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ ที่ทางโครงการนะคะออกแบบเป็นสตูดิโอถ่ายภาพค่ะ ใครที่ทำงานอยู่บ้านนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะพ่อค้าออนไลน์หรือว่าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็สามารถทำห้องนี้เป็นห้องไลฟ์สด หรือว่าเก็บสต็อกสินค้าก็ได้ค่ะ และโซนนี้นะคะก็คือโซนรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ที่เชื่อมกับ Living Area นะคะ เขายังให้พื้นที่สำหรับเคาน์เตอร์บาร์และตู้เย็นขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ สายกินอย่างเราต้องไม่พลาดแน่นอนนะคะ กับห้องนี้ค่ะ ที่เขาทำเป็นครัวไทยนะคะ และมีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับวางอุปกรณ์ทำครัวได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีพื้นที่สำหรับทำโซนซักล้างอีกด้วยค่ะ ใช้พื้นที่ใช้สอยคุ้มมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะบิมก็อยู่กันที่บริเวณชั้น 2 ค่ะ กับห้อง Master Bedroom สุดกว้างนั่นเองค่ะ ที่เขามี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวเลย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังเตรียมห้องนอนไว้อีก 2 ห้อง ขอบอกว่ารองรับครอบครัวใหญ่ได้แบบจุใจเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ยังมีระบบ Home Automation ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่าง USB Outlet และมีระบบรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงอย่าง Digital Door Lock และ IP Camera ด้วยค่ะ หลงรักแล้วใช่ไหมคะกับโครงการบ้านที่บีมพามาชมในวันนี้ ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต และตอบโจทย์เรื่องการเดินทางที่สะดวกสบาย นอกจากทางโครงการเขามีรถ shuttle van ให้บริการแล้วเนี่ยเขายังมีรถตุกๆให้บริการอีกด้วยนะคะ สามารถเดินทางเข้าออกได้ทั้งหน้าโครงการและหลังโครงการเลย ดีขนาดนี้อย่าลืมรีบมาจับจองกันเยอะๆนะคะ